อุ๊ยมันแจ้งเร็วจังเลยน่ะอืมสวัสดีค่ะ come back แล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาไหมมีคนมาไงเสียงโอเคเนาะเสียงดีเนาะเออรีลงดีเลย์ก็ว่ากันไปนะคะเรื่องนี้เปิดการมองเห็นฉันเดี๋ยวนี้นะยาย YouTube เออฉันกลับมาไลฟ์แล้วจ้าสวัสดีค่ะวันนี้มาคนแรกสวัสดีค่ะคุณ แอล คิว ยินดีด้วยนะคะเย่เฮ้เฮ้เฮ้เออคิดถึงกันไหมไม่ได้มาตั้งนานเลยแน่แหมพูดอย่างกับไม่เคยไลฟ์สภาพ <laughs> ไม่ก็คนละเกมปะใช่ไหมล่ะคิดถึงกันไหมคะทุกคนสวัสดีค่ะคุณอโลนดีไฮครับไฮค่ะไฮไฮทุกคนนะคะเออไฮไฮนี่แบบคิดดีบ่ได้เลยนะคะคำว่าไฮไฮวันนี้คือปวดหัวปวดตาหมดนะคะใช้มันสมองอันน้อยนิดของเรานะเหงาเลยไม่ได้ดูพีพีองเมียวอีหวานกลับมาแล้วค่ะก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะกดไหนว่าเดี๋ยวก่อนนะกดผิดนี่ไปฉีดวัคซีนมาสู่คงสู่ขิดหวังว่าจะไม่กดเจอกันอีกนะครับอุ๊ยช่องเรากดเจอกันบ่อยนะเอาดีๆจริงช่องสตรีมเมอร์อื่นเขายังไม่ค่อยเจอกดดักกันเลยนะช่องฉันนะกดเจอดักบ่อยมากเจอกดเจอลูกเพจเยอะมากนะคะ <laughs> เธออาทิตย์ไหนก็ไม่ได้เจอฉันนะเพราะว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมฉันต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะหยุดอีกแล้วหรอเนี่ยจริงๆอาทิตย์นี้ก็จะไม่มานะเพราะว่าฉันต้องไปคอสเพลย์ที่เซ็นทรัลเชียงรายแต่บอกคนถอนว่าไม่ไปเพราะว่าถ้าไปปุ๊บใช่ไหมฉันจะไลฟ์แค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเท่านั้นองค์เมียวอ่ะซึ่งไม่ไลฟ์สองอาทิตย์ติดต่อกันนี่มันก็จะมันก็จะเหงาเกินไปอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ไปนะคะเอออุ้ยพรุ่งนี้เจ๊หวนไปคอสเพลย์นี่หว่าเออเจ๊หวนไปสิบเก้าหรือเปล่าใช่ไหมแต่ฉันไลฟ์ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วที่หนึ่งฉันก็ต้องหยุดอีกโอ้สภาพนะคะก็แหละนะคะเสาร์อาทิตย์ไปฉีดซ้ำตุ๋ยแน่เข็มสองสวัสดีค่ะคุณอาชญากุลมีไลฟ์สดเกมเศรษฐีเขาค่ะ ฉันก็ไปดูเหมือนกันนะ เขาจะปรับ skill เอลิเซ่อีกว่ะ ใครบอกอีนางบอกหรอ ว่าไปเลยน้ำแค่แจ้มก็เหมือนเดิมค่ะ เรื่องนี้ มันสนใจเยดีอยู่แล้วนะ ไอ้พวกเกาหลีมันจะมาสนใจเซิร์ฟไทยอะไร ฉันบอกแล้วนะว่า developer มันเป็นคนเกาหลี ประเทศไทยนะมันไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรหรอก เธอ เธอ get feel พวกเธอต้อง get feel กันก่อนนะ ว่าแบบ คนพัฒนากับคนที่เอามาขายมันคนละอย่างกันนะเธอ ไทยอ่ะมีหน้าที่แค่ขายนะ คนผลิตนู่นค่ะ เกาหลีนู่นค่ะ เออ เรามีหน้าที่แค่มาขายมาแปลแค่นั้นแหละ เออ มันคือแบบนะ คือเธอจะให้แบบ อุ๊ย ไปด่าเขาแบบว่านู่นนี่นะ อันนี้ก็พูดในมุมฉันนะ ไม่รู้สิ ฉันคิดว่านะ บางคนยังไม่ get feel คิดว่าทีมงานไทยเขาปรับนู่นนี่นั่นไงแบบเขาสามารถปรับให้ได้ เราต้อง get feel ว่าแบบมันเป็นของเกาหลีนะคะ dev เกาหลีเป็นคนทำนะคะ เออ ลายเกมเศรษฐีก็แค่เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย get ปะ เออ แบบนู่นนี่นั่นนะคะ สภาพแค่มีไทยประดิษฐ์ได้ก็บุญหัวแค่ไหนแล้วนะคะ อืม ตำนานจูนี่แปนติดยากมากๆอยู่แบบ ปกติเธอใส่ใจ เพราะฉะนั้นแล้วเธอต้องทอยเบิร์นให้ได้สามครั้ง แล้วก็ไปลงหลุมเอา <laughs> ลงหลุมแล้วก็ไปสร้างเองนะคะ สิ่ง ดูเกี้ยวกราดดิไม่ก็พูดเชิงของนี่ไง คน อืมไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างนี้ สวัสดีค่ะ คุณเอ็ม ขอคลับคาไลท์อีกหนึ่งคืนนะคะ อืม ก็ค่ะเลยสิคะคารูมาเลยค่ะ อุ๊ย แรงมาก เปิดมาก็เสี่ยวเลยเหรอ เอ่อ ขอหนึ่งคนค่ะ ลง quest อ่า โซค่ะ ด่วนนะคะ เราเหลือเวลาสิบห้านาทีนะคะ ขอด่วนค่ะ อี quest นี้เลี่ยนะ คือลงครบห้าครั้งต้องออกมากดนะ ออกมากดเสร็จแล้วก็อันนี้นะคะ ก็รับใหม่ แล้วก็ไปลงอีกห้ารอบ แล้วก็มารับอีก แล้วก็มากดใหม่ คือเวรนะ อันเนี้ย quest นี้คือบ่ได้เลยนะคะ เรื่องนี้ มีไหมมีไหมขอหนึ่งคนค่ะ แสดงตัวตนออกมาเลยนะคะ เออ ด่วนที่สุด เท่านั้น ถ้าไม่ได้ก็จะไปจัดวิตามินแล้วนะ มันจะมีคนเปล่าวะ ต้องมีสิ ใช่ไหม ต้องมีสักหนึ่งคนสิในนี้ ไหนดูดิ เอ พี มันออนไหม จูจิโน่ โอ้ย เอ พี มา เร็วคุณพี วันนี้เอาเอลิเจลงลีกเก้าวิน ด่านอะไรอ่ะวันนี้ ลงโซมากับลูกไฟให้หน่อยไม่มีโซมาจ้ะ เขาบอกว่าโซมาไม่ต้องใส่อะไรเลย เพราะมันทำทีมอะไรนะ แปดร้อยห้าสิบวิใช่ไหม เออ เราต้องจัดรูนด้วยหรอ เอาดีๆ สภาพชีวิตนะ เรื่องนี้ ต้องลงเหรอโซคุเล่นขี้เกียจถอดน่ะ <laughs> ขี้เกียจถอดของน่ะ พวกเธอนี่นะ มันมีความพงความพร้อมในการคอองคอออบเลยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เห็นจะยากเลยนะพวกเธอ ก็แค่ลงซูถิ่น ลงอันนี้ฉันลงซูเทน ลง อาชูล่าเออฉันไปฉันไปคู่กับคุณป๊อปมา คุณป๊อปแค่ลงอาชูล่ากับแม่โมก็จบแล้วว่ะจริงเธอมันมันคือเราต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คือลงให้มันจบก็ได้มันไม่ต้องทำเวลาหรอกนะ เนี่ยกว่าไปเจ็บว่าทำเวลาเวลาสภาพชีวิตดิ สรุปฉันต้องถอดใช่ไหมเขาบอกเอามายืนเฉยๆลงกับเพื่อนกับฝูงนี่มันยากจริงๆแค่ผ่านก็พอแล้วปะชีวิตมันจริงจังอะไรขนาดนั้น หน่อยแน่ มันต้องมาโซ่หรอกค่ะทีมแปดร้อยห้าสิบวิน่ะเออ สามนาทีลงให้ผ่านก็ภูมิใจแล้วค่ะ เลิกนะคะทีมแปดร้อยห้าสิบวิเนี่ย ไม่มีใครเลยเหรออะจูติโน่มาไหมลูก จูติโน่มาไหมคะลูกไม่มีหรอไม่มีใครเลยหรอคุณป๊อปก็ไม่ออนหรอว้ายจูติโน่มาแล้ว เลยไป เออ เลยจูโน่อ่ะฉันลงโซคุเลนด้วย อ้าวไม่มีหมูดำมาโซคุเลนไปทำไมวะ เออสภาพอยู่นั้นเรื่องนี้อ่ะฉันลงอันนี้ให้ก็ได้ เลยจ้าเลยใจจู โกโก้ โกโก้ค่ะ โกโก้โกโก้โกโก้ ไปค่ะจูโน่คิดอะไรเยอะวะ คิดอะไรนักหนาวะ แล้วเจไม่เอาลงอาชูล่าล่ะ มันจะไปผ่านไหมเนี่ยฮึ อ๋อมันเอาพ่อโมเปิดเหรอ เออ เออก็เลิศอยู่ เลยจ้าเลยจ้าหญิงหญิง ลืมใส่มีโอ้ยสภาพแต่ละคนเนี่ย ฉันลงไหมล่ะแล้วเธอลงไฟ ไม่มีความพร้อมเลยเห็นไหมใส่รูนไปใส่รูนมาบอกแล้วนะให้ทำเซตเดียวจะโยกกันไปโยกกันมาทำไมรูนน่ะ โมโหเห็นไหมบอกแล้วนะรูนของใครก็รูนของคนนั้นสิ สอดสอดไถ่สอดใส่อันนู้นใส่อันนี้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมพอแบบนี่มาก็ต้องไปนั่งเปลี่ยนนั่งได้อีก สภาพชีวิตนะหน่อย เนี่ยนะ ฉันนะพร้อมเพราะทุกตัวฉันมีรูนหมดเลยฉันไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรอกฉันพร้อมทุกสถานการณ์อยู่แล้วเรื่องนี้ สแกนไปเลยค่ะ เหมือนเมนมาอะไรนะไม่ได้เมนมาทำไมล่ะเอามันเสียเวลา buff ไงอาจูมเขาถึงลงสิบเอ็ดเร็วๆกันหรอ buff กับไม่มี buff มันก็ไม่ต่างกันปะเอาดีๆไม่รู้อ่ะฉันเป็นคนไม่ซีเรียสอ่ะเพราะว่ามันก็คุณค่าเท่ากัน <laughs> ยกลงอย่างไงก็เกลือ นะเรื่องดี หรอพวกฉันเป็นคนรับปั๊มเปิดหรือเปล่า คือเราผ่านก็พอแล้วมันเลยไปซีเรียสกับมันเยอะค่ะ ยี่สิบหยกแทนลง quest นะเออสองละ กูว่าจบแหละวันนี้นะไม่ได้จงจัดไม่ได้จัดนี่ละลงนี้ก็จบแหละชีวิต ไม่ลงไหมขี้เกียจไม่ลงละ ต้องลงละจูโน่ เพราะฉันว่าเราเข้าไปลงดีกว่าเออนะจูโน่นะสวัสดีค่ะ เราค่อยลงดีกว่าเนาะมันห้าสิบละสภาพชีวิตอะไรก็ไม่ได้ทำหรอกวันนี้นะคะเราจะมาซบยายหอยกันดีกว่า หอยอยู่ไหนนะหอยหอยอยู่ตรงนี้ อุ๊ย นี่ต้องโซวิตามะบอกสิบหกใหม่เออ นะวันนี้อาจูมาไม่เวนมีความเมนมีความแมนหรอ ยี่สิบหยกไปเลยจบจบยี่สิบหยกคืออะไรอ่ะ อะไรคือยี่สิบหยกหรอ มันคืออะไรเราเราอ๋ออะไรอ่ะ อ๋อกดอันนี้หรอกด แรงนะหน่อยแน่ ยี่สิบยงยี่สิบหยกนี่ เฮ้ยเธอมันเล่นได้เนี่ยไม่ได้แต่ฉันไปเล่นกับคุณป๊อปก็ได้ จะมีใครนอนดึกไหมอะวันเนี้ยเออพาลงหน่อยสิ ลงตอนอารีนาละกันเลย เธอว่าตรงไหนตรงนี้ไหมไม่ใช่หรอ อืม อันนี้อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เปล่าตัว A A ไหน เอ้า A ไหนวะ อ๋อ A นี่หรอ อันนี้ล่ะ ซื้อเศษพัซเซิลไงหรอ แรงนะยิ่งเป็นหนูจนอยู่ดอยเด้เรื่องดีอันนี้อยู่ไหนนะนี่หรือเปล่า นี่ดอกไหนวะเนี่ย ดอกนี้หรอ และอันนี้ล่ะตรงนี้ตรงนี้แมตาพด เป็นวงเป็นวงอยู่ตรงนี้เออเลยเลยอุ้ยสลัดเหมือนกันนะเนี่ยฮะ นี่แล้วเจหันหลังทำไมอ่ะ อุ้ยแจกฟรีหรอสวยเนาะ skill น้ำหมึก เธอแบบ สำนักเดียวกับแม่นกเลย เออฉันพูดเลยสำนักเดียวกับแม่นกสุดๆชุดน่ะ อันนี้ยังไงนะอันนี้คีแดมสูงสุดใช่ไหมเพราะว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยูกิสองสี่ห้า แบบนะ เซตยังไงนะรูนเรานะทีมเราคืออะไรนะทีมเรา อันนี้ใช่ไหม ทีมโซกุเลน โอเค อันนี้ สองสี่แปด อันนี้คือมันจะไม่นับตัวเองใช่ไหม ก็ทำแบบจุกๆได้เลย ห้าสี่ มีห้าสี่ไหม ห้าสี่แบบจุกๆ เท่าไหร่เนี่ย ร้อยแปดสิบสองสามแปด โอเค อันนี้ละกัน ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ใย ใยอันนี้นกฟ้า โอเค number one ศึกษาครบครบ มีอะไรอีกที่เราต้องใส่ เราต้องใส่อะไรไปแก้ไหมทุกคน ทุกคนว่ามีอะไรไปสล็อตเผื่อไหม สล็อตสุดท้ายมันว่างอยู่นะ ว้าย ตัวนี้ไง เสร็จหรือยังลูก เริ่มแน่วันนี้ เออ เท่าไหร่เนี่ย ร้อยแปดเองเหรอ อันนี้เท่าไหร่ลูก
この手のひらの上で踊らせてあげよう。
สิบหกสิบสี่ สปีดไหม อืม เติบเติบดวงนี้ขนาดนี้ไง พ่องูมาหานะ เออ มาจริงๆหรอ ขอให้มาอาทิตย์หน้า พุธหน้าใช่ไหม เราจะได้เห็นกี่กันค่ะ อะไรอย่างนี้
別にあ山うさぎ参上。
อย่ามาอุซางิสันโซ
悪そうしたのはさ、あたしの箱。
มันจะบดือบดือบดือ
邪魔しないでね。
เจเอ็นมะหรอป้าม่วง เธอว่าสี เอส พี เจจะเป็นสีอะไร พวกเธอเดากันซิหรือว่ามันออกสปอยมาแล้ววะ เออ สวัสดีค่ะแม่พีท ป้าม่วงมันปึงนะ เออ ถ้าเป็นสีม่วงนี่ได้นะ หรือว่าจะสีนี้วะ อยากให้เป็นสีม่วงจังเลยอย่า เอส พี นะ อืม แต่ว่าธีมมันก็ม่วงเยอะเหมือนกันนะ ชุดมันอะฉันว่าสีม่วงแน่ๆ เนาะเนาะอยากให้สีม่วงเนาะ จริง นี่ค่ะ เอ พี เอ็น มาได้แล้วนะคะ
ことごとくこの絵筆に宿らせましょう。
อืม เธอชุดคือสีนี้แต่โทนดาวสีลงมาเป็นสีอ่อนนะ โคตรเหมือนเลยกูพูดเลย เนี่ยก็คือนางนี้ยืนนะคะ ก็กลายเป็น เอ็น มา เอ พี ไปเลยนะคะ เหมือนมาก สีเหมือนมากเธอ ฉันพูดเลยนะ สีเรื่องนี้ ฉันซื้อ เอส พี เสียดายฉันไม่ได้ซื้อ เอส พี ไว้เนาะ สกิน เอส พี ดีค่ะแม่พีดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นไงคะ หยุดแล้วนี่วันนี้ เออ วันศุกร์นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์ เออ เก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วหรอคลิปช่องเรา สวัสดี สิบเจ็ด คนนะคะ โอ้ เมื่อกี้มันขึ้นศูนย์อยู่เลยนะคะ เออ วันนี้เพียมากค่ะสาว เออ ฉันก็เพลียๆนะวันนี้ มี มีกล่องส่งพัสดุมานะคะ โป๊ะแตกแม่รู้หมดเลยนะคะ ว่าสั่งอะไรมานะคะ เออ ก็คือวันนี้เป็น คือวันนี้เสียเวลาไปเยอะกับอันนั้นแหละนะคะ ไปนั่งแกะกล่องแกะการ์ดอยู่ นู่นนี่นั่นนะคะ อืม เนียวไหน ใส่มีอะไรครับ เนียวในใส่อ่า นิยมนะคะ ส่วนใหญ่นิยมก็จะใส่เป็น อ่า เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ลืมชื่อเอาใหม่ ก็จะนิยมเป็นในส่วนของโคตาม่าค่ะ นี่นี่โคตามะอันนี้นะคะ เออ เพราะว่ามันเป็น def แล้วก็เน้น def หมดเลยนะคะ เน้น def ให้หมด แล้วก็มี speed ลอง speed สักหน่อยก็โอเคละ นี่นะคะ โคตาม่า ใช่ โคตาม่า แล้วก็ใส่แมวกวักก็ได้นะคะ เออ ใส่แมวกวักก็ได้ ใส่อะไรก็ได้หมดเลยเธอ ใส่สถานะยังง่ายเลยเธอ ใส่อะไรนะ ใส่อันนี้ก็ได้นะ ใส่อันนี้ก็ได้ ถ้าเธอเชื่อมั่นนะ เปลี่ยนช่องหนึ่งเป็น อันนี้ฮิตก็ได้นะคะ เออ หรือไม่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็ใส่ไปเลย ก็เผื่อลุ้นเอาติด ใส่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าน้องนะคะ เป็นคนที่ ไหนอยู่นะละ น้องมี skill ตีแจมนะคะ นี่ เล็บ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 นะคะ เออ ห้าสิบ เอ ที เค ควิกควิกเลตนะคะ แล้วก็ แฮตอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชนออฟแอซิดนะคะ มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปช่วยโจมตีนะคะ เออ เวลาเพื่อนโจมตีมันก็มีนะ สายลงสาย def อะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆใส่อันนี้ก็ได้นะ ใส่แฟรี่ดอก็ได้นะ ใส่เป็น def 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 แฟรี่ดอก็ก็โอเคอยู่ มันค่อนข้างได้หลากหลายนะคะเซต แต่ว่าส่วนใหญ่ status ก็เป็น def ล้วนนะคะ อืม อันนี้ก็ได้อะได้หมดค่ะ อะไรก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะคะ โอ้ ได้หมดเลย เจฟรีมาก เป็นตัวที่ฟรีค่ะ ใส่อะไรทีมเราขาดอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ส่วนทีมฉันขาดนกฟ้า ฉันก็เลยใส่นกฟ้านะคะ เออ แล้วแต่เราก็ create ได้นะคะ เป็นตัวที่ เป็นตัวที่ง่ายๆ สบายๆนะ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ status ตรงก็พอแค่นั้น อืม จุ๊บๆจับๆไป เหลือห้าสิบแปดหรอ ทำอะไรดีเหลือสองนาทีอะ ไปลงนี้ละกัน เติบเติบ พูดเป็นพิตตี้เคียวเลยในก้อนเอ่อพิตตี้หรอพิตตี้เคียวมาสั้นล่าสุด เออเลิศเลย ในส่วนของเอาทำไมล่ะในส่วนของนะคะณจุดๆนี้เลยทีเดียวค่ะ เออ เอาจริงนะคือเวลาเรียนพูดอย่างนี้นะประชาสัมพันธ์นะ <laughs> เออ เสียมสอนนะคะจริง เอาล่ะค่ะ นะคะทุกคน
蛇の道は
และในส่วนของ คุณพี่จำศัพท์อังกฤษยังไงเหรอคะ ขอแนวทางหน่อย เติมค่าให้แล้วหนึ่งล่าสุด บูดว่ะสวัสดีค่ะแถบแถบอุ๊ย สวัสดี สวัสดีครับผม รอดอ ใหม่ สวัสดีครับ ทหารใหม่นะครับ วันนี้ คุณแถบ สวัสดีครับผม ต้องตะเบะแล้วนะตอนนี้ ต้องตะเบะใส่แล้วนะ เอ้ย ทหารใหม่ครับผม เออ ทุกวันนี้ พี วี พี ยี่สิบสี่ พอ ยี่สิบเจ็ด ผำมาก เอาพอสนุกก็พอเธอ ถ้ามันยากนักเราก็ด่า <laughs> ถ้ามันยากนักเราก็ด่า แต่ว่านี่ก็นั่นแถวๆสวัสดีจ้า เกิดอะไรขึ้น อ้าวนำมาเป็นอาหารหรอ เออเปล่า วันนี้แถบๆไปตัดผมนะคะ อืม เธอคิดว่าตัดผมมันมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เวลาเราไปตัดผมนะ <laughs> เธอคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเวลาเราไปตัดผม เออ You don't complete your week co-op quest in time. This quest เค โอ the Yama Usagi
道は蛇。
เอาหรอ มันเตือนฉันหรอว่าอีจันดาน ยังไม่ทำ quest เลยนะ ออกไปทำ quest เดี๋ยวนี้ เอาได้ค่ะ เดี๋ยวไปทำให้ ฉันไปทำ quest ให้ผู้ชายก่อนละกันนะทุกคน เออ แฟนชอบอาจุมม่า มาก นางได้ยินฉันดู นางตามมาดูว่ะ บอกขำดีจริงหรอ เออ บอกแฟนว่าขายสวยนะคะ ไม่ได้ขายขำหน่อยแน่ <laughs> ขายสวยนะเรื่องนี้ อ๋อ มันเอาออกไปแล้วหรอ มันด่าฉันสันดานไม่ไม่ทำ quest เปลี่ยนคนก็ได้อยู่มาหน่อยแน่ ขอโทษได้ไหมล่ะ เพราะคนมันลืมน่ะ เออ ใช่ไหมคนเราก็ลืมกันได้หรือเปล่า บอกเอาออกนิดหน่อยเท่ากับใช่ไหมล่ะ <laughs> คุณอ้อนจำเป็นอะไรเป็นหลักค่ะ จำเป็นศัพท์ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ แล้วก็เอามาอเดปกระแดะพูดเอาอะไรอย่างเงี้ย จริง โอ้ย โอ้ลืมปลาถั่วจูจิโน่ rate up ปลาถั่วนี่หว่าลืม อุ้ยลืมไปหมดเลยเธอไม่ได้สนใจเกม ตอนนี้เกมเยอะมากฉันปวดหัวเธอฉันปวด head มาก ตอนนี้คิดว่าจะวางแผนเล่นเกมใหม่นะ แล้วก็จะเอาเกมสต็อกเข้ามาใหม่อีกสภาพ แล้วคือช่วงนี้ก็ติดไอแอนติเกียโกเลมอันนั้นอีกนะคะ โอ้ยสภาพชีวิตนะคะ อืม ก็คือระบบระบบวิเธอแบบองค์เมียวมาก องค์เวลสองแบบ องค์เมลเวอร์ชันอนาคตนะคะ เออ ระบบแบบ ระบบแบบอันเนี้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เงียบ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  นั่นไหนละนี่ เออ ระบบแบบว่านี่นะ อัพอะไรนะ อัพไปทีละดาวอะไรอย่างเงี้ย มันเก๋นะ อืม เนี่ยระบบอัพไปทีละดาวแบบว่า พอตันแล้วก็เอาดาวเท่ากันมากินมากินอะไรอย่างเงี้ย มันมีทุกเกมเลยเหรอเดี๋ยวนี้ อืม สภาพนะ เฮอเล่นแล้วก็ feel เหมือน feel ใจไปหมดเลยฉันเรื่องนี้ อืม เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อน จะเอาธนูริปเปิลมาเท่านั้น double เลบโล อะไรวะ อันนี้หรือเปล่าที่ยิงสามดอก and สามเลฟเพา in one enemy เออ อันนี้แหละ ยิงไปเลย ต้องยิงเท่านั้นเรื่องนี้เออ มันก็นะเออฉันเพิ่งทำได้สามตัว ฉันเหลืออีกสองตัวห้าดาว นั่งฟาร์มทั้งวันทั้งคืนอยู่เวนไม่มีวันเป็นเวนนะคะ สภาพ จะขึ้นหกดาวแล้วอีกตัวนั้นนะทุกคน ดิดหล่อดิดหล่อได้สิอามา เป็นว่างเลยหรอ เป็นแบบ นี่เลยหรอ เดี๋ยวนี้มันว่างนะ สมัยก่อนไม่เห็นว่างเลย เยหวนก็คือตายไปแล้วอะ ทุกคนนี่ เยหวนตายจริงๆนะ คือตั้งแต่วันนั้นน่ะที่ฉัน อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันนั่งเล่นวินิเบอร์กันใช่ไหม แล้วก็หลับตีสี่กันน่ะ คือถ้าฉันไม่หลับมันก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีใครพูดขึ้นมาว่าไปนอนมันก็ไม่ไปนอนนะ อ่ะวันนี้นะคะ เราก็กลับไปซบเซฟหอยนะคะ สองพันสองหรอ ตรงตกมาเหมือนกันนะเนี่ย เอาหอยมาตบอีพวกนี้ให้หมดเหรอ เออ เราต้องดาบอะไรก่อนนะ ลืมคิงอีกแล้ว ดาบนี้ก่อน หอยอันที่สอง จริงๆดาบหอยก่อนนะเนี่ย